大家好 สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ
HSK6วันละคำ
สำหรับวันนี้คำว่า 吹 chuī อยู่ใน HSK 5 เป็นคำกริยาแปลว่า ลมพัด หรือ เป่า เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่ 1今天是弟弟的生日，他正在吹蜡烛。今天是弟弟的生日，他正在吹蜡烛。วันนี้เป็นวันเกิดของน้องชาย เขากำลังเป่าเทียนอยู่ และตัวอย่างที่ 2他会吹口哨。他会吹口哨。เขาสามารถผิวปากได้
แล้วกลับมาพบกับ HSK6 วันละคำกันต่อในคลิปหน้านะคะ เจเจียน